นะนี่ดูมันก็ <laughs> โอ้เขาจะบอกว่าเล่นอะไรเนี่ย <laughs> ใช่ไหม หั่นลงไปเลยโอเค เอาแต่พี่เก๋ หั่นผิดใช่ไหมหั่นผิดอีกแล้วเหรอ เอาละได้อย่างนี้แล้วหมดละหมดละ แม่ครัวอายุ20อายุสมองไงพี่ตี นี่ได้แบบนี้ละ เอาแบบนี้แหละ เดี๋ยว หมักก่อน ในระหว่างที่หมักเราก็ติดไฟก่อนเดี๋ยวจะได้น้ำมันจะได้ร้อน มัวแต่เล่นอยู่ <laughs> พี่ศรีบานบอกมัวแต่เล่นอยู่นั่นแหละ โอ้ย เราก็ทำคือเขาบอกว่าให้ทอดหมู สามชั้น เราก็คิดไม่ถูกว่าจะทำแบบไหน จะทอด เสียบปลั๊กหรือยัง <laughs> เสียบปลั๊กหรือยัง ลืมเสียบปลั๊ก ใส่น้ำมันเลยน้ำมันนี้ก็ไม่ต้องเยอะหรอกเพราะว่าเดี๋ยวมันออกใช่ไหม หรือยังไงเอาประมาณนี้พอก่อน เดี๋ยวน้ำมันในหมูมันก็น่าจะออกเดี๋ยวถ้าไม่พอเราก็เติมใหม่ โอ้ยเล่นอะไรก็ไม่รู้ คลุกเคล้าคลุกเคล้า รู้ไหมทำคอนเซปต์ เมนูแต่ละเมนูเนี่ยกลางคืนเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะคิดอยู่ว่าจะหั่นยังไงจะแกงแบบไหนจะเอาอย่างสมมุติว่าถ้ามีอันนี้จะหั่นยังไงเนี่ย <laughs> ถ้าจะแกงอะไรเนี่ยจะหั่นยังไงจะเอาอะไรก่อนเอาอะไรหลังโอ้ย มันได้เป็นแบบนี้ละคุณกาซ่าเอาเหอะ กินแบบไหน นี่ พอดีเลยเห็นไหม <laughs> เอาอย่างนี้ก่อนนะชิ้นหนึ่ง ชิ้นเนี้ย ไม่ได้เล่นนะนี่เรื่องจริงเนี่ยทำ เดี๋ยววันหลังเอาใหม่เดี๋ยววันหลังแก้ตัวใหม่เขาทำแบบนี้เปล่าไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ หมูหรือจ่า จะไปเหนือล่องใต้ดีพี่ศรีบานพี่ศรีบานบ้านพี่ศรีบานโอเคใช่ไหมไม่น้ำไม่ท่วมใช่ไหม ขอบคุณนะคะบิ๊กโบ <laughs> เอาแล้วบิ๊กโบมาแล้วตายแล่เลยเข้าขากันเลยเนี่ยโอ้โห <laughs> บิ๊กโบบิ๊กโบ ตายแล้ว ไผบอก ไผได้ไผ อะไรเนี่ยสิพาไปประท้วง <laughs> โอ้ยเนาะ นี่ บิ๊กโบมานี่ก็สนุก บิ๊กโบก็ชอบ เขาอะไรนะเขาแซวเก่ง เข้าหูเข้าขากันหลายคนเลยเนี่ยทั้งบิ๊กโบทั้งมีตัง ทั้งคุณกาซ่าทั้งคุณน้องดาทั้งย่า ย่ามาไหมเสียปูอีก พี่สีได้รับ600หรือ700 <laughs> เอ้าพูดจาหยาบคายแล้วเนี่ย600หรือ700เนี่ย นี่เนาะประมาณนี้น่ะ เนี่ย โอ้โหเป็นตาข่ายเลย มันไม่ขาดไงไม่เป็นไรเดี๋ยวเราทอดเสร็จแล้วเราค่อย นี่ เป็นนิ้วนิ้วแบบนี้ก็สวยดีนะ แต่มันไม่ขาดนะอันเนี้ย ไม่เอาละไม่หั่นละเอาแบบนี้เลย อันเนี้ยขาด ต้องเอามือลงไปขยำขยำแล้วเนี่ยเพราะว่าไม่งั้นมันไม่เข้าไปตรง ไม่เข้าไปที่ซอกๆอะเนาะ ขออนุญาตนะคะใช้มือนะคะพี่สีบ้าน พี่สีบ้านเขาบอกว่าเขา น้ำเขาไม่มา อะไรกันนี่ <laughs> ห้อยๆย้อยๆไปหมด พี่สีบ้าน โอ้ เอาเหอะเอาเหอะ อย่าพึ่งประท้วงอย่าพึ่งไอ้นี่เดี๋ยวเกตเดี๋ยวล้างมือก่อนขออนุญาตล้างมือก่อนนะคะ อนุญาตล้างมือก่อนโอ้ยได้แล้ว ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง